คุณแม่เข่าเสื่อมทำยังไงดีเขาก็นั่งแบบกดเหมือนก็กดเข่าอย่างเงี้ยไม่ว่าพี่จะจับเหมือนเราจะพยุงเขาไปไหนอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบโอ๊ยเขาโอ๊ยแรงมากแล้วเขาหน้าก็จะเหยเกโอ๊ยอย่างนั้นเลยอะโอ๊ยอย่างนั้นเลยอะ ชื่อวรรณพรชนะภัยนะคะเป็นพี่ออนนะคะทำงานบริษัทหลักทรัพย์ค่ะ ส่วนคุณแม่ก็จะเป็นคุณแม่วิมลรัตน์นะคะคุณแม่แดงอายุเท่าไหร่คะ
เก้าสิบสี่
ส่วนมากตื่นมาตอนเช้าคุณแม่จะเตรียมอาหารให้พวกเราทานนะคะพอหลังจากที่ทำกับข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่าซักผ้าต้องซักไม่รู้เป็นทำไมเหมือนกันผ้าสองสามตัวก็ต้องซักสองสามชิ้นก็ต้องซัก คุณแม่เป็น นักสู้คนหนึ่งสำหรับพี่นะคะทำงานค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็สมัยก่อนเราจะยังไม่ได้แบบ ไม่ได้มีเงินพอใช้จ่ายมากขนาดนี้ค่ะเพราะฉะนั้นคุณแม่เนี่ยจะแบบ ไปรับของขนมเนี่ยแล้วก็มาขาย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยความรู้สึกเราบอกว่า ทำไมบ้านเรามันถึงไม่มีเงินอย่างคนอื่นวะอะไรเงี้ย ก็เห็นก็จะแบบ เด็กๆเราจะไม่รู้หรอกความลำบากเขาเป็นยังไง ก็คือขอบคุณเขาว่าที่เราเขาแบบ เลี้ยงเรามาอย่างดีอะค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะลำบากขนาดไหนเนี่ย คือคุณแม่ อดได้นะ แต่ลูกไม่เคยอดมันก็เลยเหมือนกับว่าความรู้สึกพี่ว่าณโมเมนต์ตอนเนี้ยเหมือนกับที่เขาเคยทำมาให้เราได้เพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ที่ทำให้เขามีความสุขนั่นน่ะเราจะหามให้เขาให้หมดอะไรเงี้ย คำว่าเข่าเสื่อม มันเหมือนกับเราอะชะล่าใจเราไม่คิดถึงสิ่งสิ่งนั้น เราจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่ไกลตัวเราเพราะความที่เราไปเที่ยวบ่อยๆพี่เลยถามบอกว่าแม่ปวดเข่าใช่ไหมไปหาหมอกันคุณหมอเขาบอกว่าขอเอ็กซเรย์เข่าหน่อยนะครับเขาก็บอกว่าได้ค่ะ พอเขาเอ็กซเรย์เข่ามาเขาก็เลยบอกว่าคุณแม่เข่าเสื่อม เราก็เฮ้ยเข่าเสื่อมจริงเหรอแต่ทีนี้เขาปวดเข่าเราก็บอกว่าทำยังไงดีคุณหมอบอกมีสองทางให้เลือก คือหนึ่งคือผ่าตัดพอบอกคำว่าผ่าตัดปุ๊บเนี่ยคนนี้คือคุณแม่จะแบบไม่เอาถ้าผ่าตัดไม่เอาเราเองอ่ะก็ไม่เอาเราจะมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากให้แม่ผ่าตัดเพราะเขาอายุเยอะแล้วไงคะเขาก็เลยให้เหมือนกับยาคือให้มาทานหนึ่งอาทิตย์ เขาไม่หายพอวันรุ่งขึ้นทีนี้เจ็บกว่าเดิม เขาก็นั่งแบบกดเหมือนก็กดเข่าอย่างเงี้ยไม่ว่าพี่จะจับเหมือนเราจะพยุงเขาไปไหนอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบโอ๊ยโอ๊ยคือแบบคือเขาโอ๊ยไม่ใช่โอ๊ยธรรมดาเขาจะโอ๊ยแล้วเขาโอ๊ยแรงมากแล้วเขาหน้าก็จะเหยเกโอ๊ยอย่างนั้นเลยอ่ะพี่ต้องบอกว่าพี่เครียดมาก เครียดแบบมันความรู้สึกแบบ ฉันจะต้องทำยังไงดีวะให้แบบ ให้คุณแม่เนี่ยรักษาหายกระทั่งอย่างที่บอกอะเสิร์ชหาข้อมูลในข้อมูลน่ะเหมือนบอกว่ารักษาโดยการไม่ต้องผ่าตัด ใจนะฟูขึ้นมาเลยอะ จำได้ว่าน้องๆเขาก็พาคุณแม่ไปทำการรักษาในขณะที่เรานั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยความรู้สึกในใจเครียดของพี่ยังมีนะไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าหายนะเรามี
ครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารักษาด้วยตัว Premium พี อาร์ พี นะครับตัว Premium พี อาร์ พี นะครับจะมีตัว Growth Factor ที่มากกว่า พี อาร์ พี ทั่วไป สามารถลดอาการปวดลดอาการอักเสบได้มากกว่าครับโดยที่ไม่มีผลข้างเคียงใดๆนะครับตั้งแต่รักษาไปครบหนึ่งปีแล้วเนี่ยอาการของคุณแม่แดงเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าจากตอนแรกๆที่มานั่งรถเข็นเข้ามาแล้วหลังจากทำการรักษานะคะคุณแม่เดินได้กลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนเดิม จากที่เราเห็นหน้าคุณแม่เครียดๆอยู่ตลอดเวลา วันนั้นเราได้เห็นรอยยิ้มอะแล้วเรามีความรู้สึกแบบเอ้ย หน้าแม่เราทำไมดูผ่องขึ้นอะเขากลับมาแล้วเขานั่งกระดิกเท้า เราก็เห็นว่าเอ้ย โอเคขึ้นอะเราก็ถามบอกว่าคุณแม่ดีขึ้นไหมคะอะไรเงี้ยแม่ก็บอกว่าก็ดีนะเขาไม่ปวดอยู่ๆคุณแม่ก็บอกว่าจะลุกเราบอกแม่จะลุกไปไหนเรากลัวเขาเจ็บเขาบอกว่าอยากไปที่หน้าต่างแล้วเขาก็ลุกจากตรง รถเข็นที่นั่งอยู่ แล้วก็เดินไปที่หน้าต่างซึ่งเราไม่เห็นภาพที่เขาเดิน ไปตรงหน้าต่างอะค่ะคือถ้าเขา ปวดอีกอะพี่ก็คงกลับไปรักษาแบบนี้อะค่ะคือการที่เราไปรักษาตรงนี้แล้วเราได้เห็นรอยยิ้มของคุณแม่ค่ะจากตอนแรกอะคุณแม่เครียดเราเครียดอะไรเงี้ยรอยยิ้มแทบไม่เห็นแล้วมันก็เปรียบเหมือนรอยยิ้มของเราก็แทบไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน วันนี้มารักษาข้อเข่าเสื่อมนะคะที่ Health Link นะคะตรงห้างเดอะไบรท์พระรามสองตอนนี้เรารักษาเสร็จแล้วก็เลยจะพาคุณแม่เดินช้อปปิ้งเป็นไงคะคุณแม่รักษาแล้วเป็นไง
หายจริงค่ะ
ไปเราเดินช้อปปิ้งกัน แรกๆเราอาจจะยังไม่เชื่อ ในตัวของการรักษาด้วยนะคะต้องบอกอย่างนี้เพราะเราไม่เคยเห็นคือดีใจมาก ที่เรามาทำการรักษาแล้วเหมือนกับว่าเฮ้ยเราตัดสินใจถูกนะที่เราพาแม่มารักษา เราก็จะได้แบบเหมือนกับเห็นรอยยิ้มของเขาอยู่ตลอดเวลา แล้วคิดว่าเออ เราสามารถพาแม่ ไปเที่ยวที่อื่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปกับเราได้เหมือนเดิม ขอให้เขาแบบสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่กับเรานานๆเราเห็นเขาเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ละครั้ง มันก็ มันเหมือนเราเจ็บเอง <laughs> นี่แหละค่ะ <laughs> สุดที่รักของพี่ออนที่สุดแล้วเนี่ย
Health Link Clinic เพราะเราคือจุดเชื่อมโยงสุขภาพดี